สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับอันดานะคะ วันนี้อันดาก็จะมารีวิวการเล่นบอลเล่นะคะ เพราะว่าอันดาได้เป็นนักบอลเล่แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูเพื่อนนักบอลเล่กันเลยค่ะ นี่กำลังเล่น ค่ะ นักบอลเล่คนที่หนึ่งนะคะ ปานะคะ
สวัสดีค่ะ
คนที่สองอ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
และคนสุดท้ายนี่ปริศนามากเลยนะ
อันนี้นักทำกับข้าวนะคะ
แอบแบบมิดมากเลยนะคะ
มิดจริงๆค่ะ
ค่ะแบบ มิดมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ
หมูตกเลยถ่ายสิ
ดูนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วเนาะ เอ้ยเต๊ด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 
นี่อันนี้ลูกวอลเล่นะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้มัน
เดี๋ยวเพื่อนๆคะถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะ
ได้ค่ะมาค่ะเดี๋ยวดิฉันถ่ายให้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ให้พี่ปาดิเป็นตากล้องอ่ะ เดี๋ยวกูเป็นนักบอลเล่มา
นี่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราเป็นตากล้องให้นะคะ
ค่ะ
อ้าว
เชิญเลยค่ะ
ตักมาปะ ตักมาปะ
มาค่ะ นักบอลเล่คนที่สองนะคะ เชิญไปลองกล้องเลยนะคะ
ไม่ต้องเล่นเลย
เพื่อน นี่ปอกแท็บเล็ตค่ะ ปอกแท็บเล็ตเห็นไหม
เห็นค่ะเห็น
โอเคค่ะ เดี๋ยวตากล้องระวังมือเสิร์ฟนิดนึงนะคะ
เฮ้ยเปิดเพลงป่ะเปิดให้ฟัง
เปิดเพลงมาเปิดเพลงประกอบด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเปิด ไหนเดี๋ยวเราเปิดให้
ไม่ต้องซูม
เข้าจุกนะคะ จุกจุกอะ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงประกอบนะคะ
ทีมประกอบของเราเนี่ยนะคะสนุกมากค่ะรับรอง
เรามีอยู่13เพลงอะมั้งเพราะว่าเราไม่ได้นั่น
เร็วๆดิมาเปิดเพลงประกอบ ไม่เอาอ่ะ
Hello สวัสดีค่ะ เอาเร็วใครนักวอลเล่มาซ้อมดิอย่าเพิ่งกิน
กูกินกูเป็นตากล้องค่ะ มาเร็วๆมาเปิดเพลงเร็ว
เปิดเพลงเลยนะคะ
เปิดเพลงในจูอะไรคะ
เปิดเลย เดี๋ยวแดน
เอาแดนนี่ปะ
อุ้ยเดี๋ยวมันดอกไม่ค่อยแรงเปล่า
เด้อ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 
โว้
เกือบโดน
ของกูคว่ำปะ
แป๊บนึงนะคะกินน้ำแป๊บ
ยัง
รอก่อนแป๊บนึงกำลังเข้าค่ะ ใจเย็นเย็น ใจ
บอล
เย็น
ถือไว้ก่อน
เปิดดิแป๊บนึงนะคะ
กำลังเข้าค่ะ
กินไหมคะ กินไหมเพื่อนๆกินไหมมันฝรั่งทอด
นี่แหละ
ซื้อพิมพ์เป็นด้านไหน อร่อยมากเพื่อนๆกินกันไหมคะ
อันนี้เป็นเพลงเพื่อกำลังใจนักวอลเล่นะคะ
เป็นมันฝรั่งทอด
ไม่เดียงสานะคะ
ไหนวะเนี่ย
อันนี้เป็นเพลงนะเพื่อกำลังใจเพื่อนักวอลเล่นะคะ
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
นักวอลเล่รับบอลหน่อยแล้ว <laughs> อันนี้นักวอลเล่มือหลุยนะคะ
มือสองค่ะมือสอง
อันดา
ไม่มีอ่ะเราพิมพ์ถูกหรือเปล่าจริง
เดี๋ยวกูให้มาจ้ะ
ไหนไหน
อันดา
ตอนนี้
นักบัลเล่หิว
แบบภาษา
ขอกินน้ำแข็งหน่อยได้ไหมอันดาพี่ขอกินหน่อยนะ
เนี่ยถ้าพิมพ์เจอ คนอื่นพิมพ์เจอไหม
ไม่เจอ
อะไรเหรอ
ค่ะนะ ยูทูบค่ะ
ข้าเจอ
กล้อง
ถ้าไม่เห็นเจอเลย น่าจะพิมพ์ผิดแล้วมั้ง
อ้าว
ไง KLI เปล่า
มันจะหลุดหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยดี
เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ให้นะคะ
เป็นเซน
อร่อยมาก
ใครก็ได้มาเป็นตากล้องให้หน่อยหิวมากเลยค่ะ
เนี่ยถ้าเขา
อุ๊ยขอโทษค่ะ
เองไปซ้อมเองไปซ้อม
ก่อน
อย่าเพิ่ง
ก่อน เองถือเพลงไปด้วย ก่อนที่จะเล่นมาเล่นค่ะต้องกินก่อนไม่งั้นหิว
เติมพลังค่ะ
ค่ะ
เพลงนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะเนี่ย
ข้าวกะเพราค่ะดูสิน่ากินน่ากินค่ะ
อันนี้กินแล้วนะคะอันนี้กินแล้วค่ะ
ว้าว ดูนักบัลเล่
หิวค่ะหิว
หน้าตานักบัลเล่ดูจี
เอ้ยไปแล้ว
เอาใกล้ๆถึงรูขุมขนเลยนะคะ
บ้า
ถึงรูขุมขนสิวเลยนะคะ ที่เราฝึกซ้อมกันนะคะคือสนามเด็กเล่นค่ะอันนี้
โรงเรียน
ของโรงเรียนนะคะแล้วก็ลูกบอลก็ของโรงเรียนค่ะ
ไม่มีลูกบอลค่ะนอกจากไปซื้อเองเพราะว่าผอ.ไม่ให้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะคนนี้ใจดีมากเลยนะคะเนี่ย
ผอ.ใจดีค่ะโรงเรียนเนี้ย
แต่บอลเล่ตอนนี้เราเหลืออยู่ลูกเดียวนะคะ
ไหนเรามาดูลง
ใช่มันค้างบนต้นไม้หมดเลยค่ะ
เพราะเด็กซนๆดื้อๆผู้ใหญ่คนโตเขาก็ทำ เล่นแล้วก็ไม่ค่อยระวัง
ลองดูนะคะเพื่อนๆ
ว้ายเอาแล้วนะคะไปแล้วค่ะผม อันนี้เล่นเหมือนคนเดียวเลยนะครับ
เฮ้ยเอามองบนบอลเล่ด้วยนะหนึ่ง
ค่ะ เฮ้ยเองไม่ต้องพูดเดี๋ยวเปิดเพลงแล้ว
เริ่มเลยค่ะ ว้าว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ได้เท่านี้เลยค่ะไม่สูงนะคะ อ้าว จบยังจบคลิปยัง
อยากจบยังอ่ะ
จบเลยไหมจบเลยนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวค่อย
แล้วกล่าวอำลาก่อนสิคะอำลา
ต่อคลิปหน้าใหม่นะคะ
ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายอย่า
ก่อน
เดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่นะคะ
ลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วย Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย